ใครก็ตามนะครับที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์อย่างแท้จริงเขาจะได้รับความรอดบาปที่ทำมาโดยการตายของพระเยซูคริสต์บนไม้กางเขนได้ชำระบาปรับโทษบาปแทนเขาไปหมดแล้วแล้วก็หากคุณเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์จริงๆเนี่ยก็จะได้รับความรอดอย่างแน่นอนครับไม่ใช่เพราะเราทำดีหรือเพราะว่าเราทำบาปน้อยลงไม่ใช่แต่เพราะว่าโดยพระโลหิตของพระเยซูคริสต์บาปของเราได้รับการล้างได้การชำระแล้วแต่ว่าจากนี้ไปเมื่อเรากลายเป็นคนใหม่ในพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็ดำเนินชีวิตใหม่อย่างถูกต้องนะครับดำเนินชีวิตในในทางของพระเจ้า ในรายละเอียดของชีวิตของของพี่ที่ถามมาเนี่ยผมไม่ทราบรายละเอียดเป็นไงอาจจะต้องลองปรึกษากับศิษยาภิบาลของท่านดูว่ามีคำแนะนำอย่างไรอย่างไรก็ดีเบื้องต้นเนี่ยนะครับการที่กลับมาทำในสิ่งที่ถูกต้องก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เป็นสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแต่มันมีบางกรณีที่ที่ก่อนหน้าที่จะมาเชื่อพระเจ้าเนี่ยเขาก็แต่งงานแล้วเขาเขาก็มีลูกมีเมียแล้วนะครับแล้วก็ไปมีภรรยาอีกหลายหลายคนแล้วปรากฏว่าแต่ละคนก็มีมีมีลูกมีอะไรต่างๆเนี่ยแม้อนาคตเขาตัดสินใจอย่างไรก็ตามแต่อย่างหนึ่งที่เขาต้องทำต่อไปนะครับทำต่อไปก็คือว่าต้องต้องเลี้ยงดูส่งเสียให้ความช่วยเหลือกับกับลูกๆของเขาเหล่านั้นทุกๆคนนะครับแต่ว่าการตัดสินใจจะเป็นอย่างไรมันต้องดูเป็นกรณีกรณีว่ามันถูกต้องมันผิดมันเป็นอะไรต่างๆเนี่ยคงคงไม่สามารถตอบในรายละเอียดได้แต่อย่างไรก็ดีคือว่าเมื่อเรากลับมาหาพระเจ้าอยู่ในทางของพระเจ้าแล้วไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นอย่างไรก็ตามบาปของเราได้รับการอภัยแล้วรับการชำระแล้วแล้วก็รับความรอดอย่างแน่นอนแล้วก็จากนี้ไปเราควรดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าแล้วในแต่ละกรณีควรจะทำอย่างไรก็ถามพระเจ้าแล้วก็ปรึกษาผู้นำในคริสตจักรนะครับคงจะมีคำแนะนำที่ดีได้เพราะว่าต้องตอบในรายละเอียดของบริบทของแต่ละคนซึ่งแตกต่างกันครับ